เช้าวันสดใสจอร์จปั่นจักรยานที่ล้อหน้าส่ายไปมา เขาตั้งใจว่าจะต้องโชว์สกิลเทพให้สาวๆได้กรี๊ดสลบ พอเจอแก๊งสาวๆกำลังเดินไปโรงเรียน จอร์จก็สูดหายใจลึกๆปล่อยมือจากแฮนด์จักรยาน ทำท่าทางราวกับนักกายกรรมโอลิมปิก จอร์จได้ยินเสียงชม ว้าว ขี่จักรยานเก่งจังเลย เขาภูมิใจมากลืมดูทางจนชนก้อนหิน เหินไปหาพุ่งลงข้างทาง สาวๆเดินผ่านไปโดยไม่ทันสังเกตเห็น จอร์จไม่กล้าโผล่หน้าออกไป เขากลัวเสียฟอร์ม ยอดนักปั่นสุดหล่อที่เขาภูมิใจ เขียวเพื่อนของจอร์จเดินผ่านมาพอดี เขียวพูด จอร์จปั่นเร็วจริงๆสงสัยจะถึงโรงเรียนแล้ว เขียวตกใจเสียงร้องอยู่ในพุ่มไม้ จึงปาก้อนหินไปในพุ่มไม้ มีเสียงร้องด้วยความเจ็บดังมาจากพุ่มไม้ พร้อมกับใบหน้าของจอร์จที่โผล่ออกมา เขียวหัวเราะลั่นพูดว่าเมื่อกี้ยังเห็นโชว์สาวๆอยู่เลย เป็นไงล่ะ ทั้งคู่หัวเราะให้กับสกิลยอดนักปั่นสุดหล่อของจอร์จ